ขัดรองเท้าไหมครับ ประโยคสั้นๆนี้ที่นำเสนอเทคนิคการขายแบบไม่ได้ขาย เขาทำได้อย่างไร วันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ สวัสดีครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Minted Academy แหล่งรวมความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ที่นำไปใช้ได้จริง ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ครับผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งและขอให้กำลังใจ เนื่องจากว่าช่วงนี้กลายเป็น กลับมาล็อกดาวน์ตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นบรรยากาศการอัดก็จะเป็นอะไรที่อยู่ outdoor นะครับ ไม่ต้องอยู่ในห้องแล้วก็ work from home กัน ผมอยากให้กำลังใจ SME ทุกคนนะครับ และคลิปที่ผมจะทำกันในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่เรียกว่าให้ความรู้ให้แรงบันดาลใจสรุปหนังสือนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจกับชีวิตได้จริงๆ ถัดมาครับขออนุญาตแนะนำนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการนะครับ จาก Adira Green Park นะครับ อันนี้เป็นผงน้ำผักนะครับ ซึ่งนำเข้าจากอเมริกาไม่ผ่านความร้อน เราเรียกว่า Juice Powder นะครับ เป็นผงน้ำผักที่แบบนี้ละลายง่ายนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ อร่อยมาก ชิมให้ดูการันตีว่าอร่อยมาก เพราะ ลูกผมนะครับ ซึ่งไม่ค่อยชอบกินผัก 4 ขวบ ขอดื่มเช้ากลางวันเย็นนะครับ เด็กทุกคนที่นำไปชิมแล้ว การันตีว่าขอซื้อซ้ำเพราะว่าเด็กชอบมากครับ แล้วทำไมถึงเล่าได้ขนาดนี้ เพราะสินค้านี้เป็นของภรรยาผมเองครับ วิจัยกันมาเกือบปี ให้ลูกลองผงน้ำผักทุกชนิดในตลาด แล้วไม่อร่อยนะครับ จนเราทานเองแล้วเราก็เลยปิดตาลูกแล้วเราก็เทียบกัน และลูกก็บอกว่ากินแล้วมันอร่อยมากแม่ ถ้าไม่เชื่อลองสั่ง เดี๋ยวให้ลิงก์ไปเนาะสั่งอดีรากรีนพาร์คกันดู เข้าเรื่องนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ผมก็ไม่ได้ไปไหนก็ไปเดินซื้อของที่ห้างThe Crystal Park นะครับ ไปกับลูกกับภรรยานะครับ เดินเข้าไปกำลังจะไปทานข้าวเที่ยง แล้วก็มีงานมีบูธแสดงสินค้านะครับ เดินมีน้องคนหนึ่งหันมาแล้วก็ยิ้มกับผมแล้วก็พูดว่าพี่ครับขัดรองเท้าไหมครับ ประโยคสั้นๆแค่นี้นะพี่ครับขัดรองเท้าไหมครับ วันนั้นบังเอิญใส่รองเท้าหนังกลับไปพอดีแล้วหนังกลับตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยผมไม่มีที่ขัด ผมไม่รู้จะขัดรองเท้าหนังกลับยังไงนะครับเพิ่งซื้อได้ไม่นาน นึกในใจว่าเอ้ยดีจังเลย น้องขัดรองเท้าหนังกลับให้ได้งั้นเดี๋ยว กลับมา นึกในใจว่าเดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็ไปกินข้าวเสร็จ ก็ตั้งหน้าตั้งตาเลยกลับมาเลยนะครับภรรยากับลูกก็ไปเดินเล่น ผมก็กลับมาถึงปุ๊บ ปรากฏว่าน้องคนนี้นั่งขัดรองเท้าให้พี่ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ ผมก็ อายจะไปบอกเขาว่าน้องขัดรองเท้าให้หน่อยสิเมื่อกี้ เสนอไว้ก็ไม่กล้าก็เลยทำเป็นเดินรอบๆ ปรากฏว่ายืนตรงหน้า บูธน้องเขาเนี่ยมันมีคลิปวิดีโอ แสดงให้เห็นเลยว่า เอารองเท้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็ราดแบบ ketchup ซอสมะเขือเทศน้ำจิ้มไก่ราดลงไปบนรองเท้าหนังกลับนะ ปรากฏว่า น้ำไม่ซึมครับ เหมือนถ้าใครเคยดูคลิปผมนู้นเลยที่ผมทดสอบเสื้อ GQ ที่เอากาแฟราดเสื้อ เฮ้ยรองเท้าหนังกลับมันเป็นแบบนั้นเลยอ่ะหลังจากฉีดสเปรย์ของเขาสเปรย์กันน้ำ ผมยืนดูด้วยความแบบ ทึ่ง เฮ้ยมันแบบตัดต่อหรือเปล่าวะมันดูจริงไม่จริงมั้งรองเท้าหนังกลับราดซอสมะเขือเทศเข้าไป ปัดราดคือราดปุ๊บแล้วมันกระเด็นออกเลยอะทำได้ไงผมเลยเดินวนรอบๆปรากฏว่า ติดกันเลยนะ มีบูธขายสเปรย์กันน้ำเหมือนกันเลยนะครับคนละยี่ห้อนะหมายความว่าฟังก์ชันเหมือนกัน มีบูธขายที่อบโอโซนรองเท้า2บูธติดกันขายสเปรย์กันน้ำขายน้ำยาขัดรองเท้าขายรองเท้าของเขาขายรองเท้ากีฬาด้วย ซึ่ง ใช้คำว่าห่างกัน1 ก้าวอะติดกันเลยนะครับ แล้วผมก็วนกลับมาผมก็นึกในใจว่า ของเหมือนกัน ผมเคยสอนเสมอใช่ไหมว่าสินค้าจะต้องทำจุดเด่นที่แตกต่างอย่างชัดเจนนี่ของมันเหมือนกันโอเคคนละยี่ห้อ แล้วมันจะทำให้แตกต่างกันได้อย่างไรในมุมมองของ พนักงานขาย พนักงานขายคนนี้ก็คุยกับคุณลุงคนนั้นนะครับยิ้มไปแล้วก็หันมาบอกว่าสักครู่หนึ่งนะครับพี่ พอคุณลุงคนนั้นขัดรองเท้าเสร็จนะครับน้องเขาก็เอารองเท้าคุณลุงไป ใส่ในเครื่องอบโอโซนทำให้มันแห้งฆ่าเชื้อโรคเร็วขึ้น ผมก็บอกน้อง กลับมาแล้วนะครับเขาก็บอกพี่ผมขออนุญาตเขาไม่พูดอะไรนะพี่ผมขออนุญาตขัดรองเท้าพี่ก่อนเลย ซึ่งผมก็พร้อมอยู่แล้วนะครับผมก็ถอดให้เลยนะครับถอดรองเท้าปุ๊บยื่นให้บอกน้องเป็นหนังกลับนะขัดได้เหรอสบายครับพี่เดี๋ยวพี่ดูเขาก็เอารองเท้าผมไปขัดนะครับ ระหว่างที่ขัดอยู่เนี่ยไม่นานมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเดินเข้ามา ผมก็นั่งรอรองเท้าอยู่นะครับ ผู้หญิงคนนั้นมาถึงปุ๊บแล้วบอกอ้าวเสร็จแล้วเหรอแล้วผู้หญิงเขาก็ถอดรองเท้ายื่นให้พนักงาน ผมก็งงว่า ไอ้ขัดของผมอยู่ทำไมขัดรองเท้าปรากฏว่าพนักงานหยิบรองเท้าของพี่ผู้หญิงคนนั้นที่ขัดเอาไว้ให้เขา แปลง่ายๆว่า ระหว่างที่ขัดรองเท้าอบรองเท้าอะไรเนี่ยพี่ผู้หญิงอยากไปเดิน พนักงานถอดรองเท้าตัวเองถอดรองเท้าผ้าใบตัวเองนะ ให้ลูกค้าเอาไปใส่เดินเล่นบอกพี่ครับไปเดินเล่นก่อน ซึ่งเขามีถุงเท้านะกันเชื้อโรคอะไรคือไม่ได้เท้าเปล่าๆแล้วก็ใส่คือเขาไม่ได้แบบพี่ครับอย่าใส่เหยียบซ่องเหยียบส้นอะไรเงี้ยนะไม่มีเลยใส่ไปเดินนะครับผมก็เฮ้ยน้องคนนี้ไม่น่าสนใจว่ะ ผมก็เลยคุยถามเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับว่าน้องสินค้านี้ยี่ห้อชื่อว่าวิลกินนะครับวิลกินผมไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรจากวิลกินนะสปอนเซอร์ผมเป็น Adidas Green Park นะครับ แต่ว่าพอคุยกับเขาก็ถามว่าน้องขายมานานยังเริ่มถามแล้ว2 ปีครับพี่ บอกน้องแล้วขายของยากไหมระหว่างที่พูดคุยกับน้องอยู่เนี่ยคุณลุงคนนั้น เดินมาเอารองเท้าแล้วก็ ถามราคา ลดได้ไหมเนี่ยนะครับทุกครั้งที่คุณลุงถามว่าลดได้ไหม แถมได้ไหมน้องคนนั้นเขาจะลุกขึ้นมายืนแล้วก็ ก้มอย่างนี้ กราบแล้วครับพี่ผมก็เป็นแค่พนักงานคนหนึ่งเท่านั้นผมทำหน้าที่ของผมเต็มที่จริงๆไม่ต่อรองไม่ตอบว่าได้ไม่ได้ขอนะครับพี่สวัสดีปีใหม่ครับพี่น่ารักมากนะครับปฏิเสธโดยไม่ปฏิเสธ คุณลุงก็ไม่ได้ซื้อ ผมก็เลยสงสัยผมก็เลยถามเขาว่า น้อง ไอ้ที่มาขายของขัดรองเท้าเนี่ย ขายดีไหมเขาบอกก็ได้เรื่อยๆนะครับพี่ผมบอกว่าโควิดเนี่ยคนเขามาเดินห้างกันน้อยนะ ผมเลยถามในเชิงสถิติ เคยเก็บสถิติไหมว่า10รายเนี่ยที่น้องขัดรองเท้าให้ฟรีๆเนี่ย ขายได้กี่ราย ปกติแล้ว10รายเนี่ยผมจะขายได้ประมาณ2รายครับ น้องคนนี้เป็นเซลล์โดยที่เขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นเซลล์ผมก็เลยถามต่อครับว่า แล้วน้องเป็นเซลล์เนี่ยน้องมาขายของเนี่ย ลูกค้ารู้สึกยังไงเขาบอกพี่ ผมไม่ได้มาขายของ ผมมาให้บริการชิลๆผมถือว่าผมมาเที่ยวห้างมายืนคุยได้รู้จักกับพี่ผมไม่ได้รู้สึกเลยผมต้องขายของอะไรนะครับผมมาให้ความสุขกับผู้คน ผมก็เฮ้ย mindset ของน้องคนนี้แม่งดีว่ะ ผมก็เลยถามต่ออีกครับว่าถามจริงอ่ะ10คนเนี่ยขายได้2คนทำมาแล้ว2ปีบอกพี่ตรงๆเลยเราเป็น top sales ของบริษัทใช่หรือไม่ น้องเขาก็บอกว่า หันมามองหน้าผมแบบหน้าตาตกใจนะครับประมาณแบบพี่รู้ได้ไง ใช่ครับผมก็เป็นพนักงานขายดีเด่นของบริษัท บอกนี่แหละวิธีการขายเขาบอกว่าเปล่าพี่ยืนยันเหมือนเดิมผมไม่ได้ขาย ผมมาให้บริการมาให้ความสุขกับผู้คนตามห้างผมก็ได้รู้จักพี่ๆอย่างนี้ ผมก็เฮ้ยวิธีการคิดนี่แหละใช่เลย บอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องน้องไปเล่าลงพอดแคสต์นะครับสินค้าแบรนด์เนี่ยมันชื่อว่าวิลกินผมถามน้องชื่ออะไร น้องชื่อวิว ผมเลยถามว่าเขารับเราเพราะว่าเรามันชื่อเดียวกับใกล้ๆสินค้าหรือเปล่าเขาบอกเปล่าพี่ผมก็ขายของงี้แหละก็เป็นเซลล์ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมไม่ได้คิดว่าผมมาขายของในทุกสินค้าที่ผมขาย ผมมาให้บริการกับผู้คน ระหว่างที่เล่ากันอยู่นี้นะครับขัดรองเท้าเสร็จแล้วผมก็เลยถามต่อ ไอ้สเปรย์กันน้ำเนี่ยตัดต่อหรือเปล่า โอ้ยไม่ได้ตัดต่อพี่กันจริงผมนำให้พี่ดูไหม จริงเหรอ เขาบอกว่าได้ผมนำให้พี่ดูกล่องหนึ่งเขาบอกว่าขวดหนึ่งนี่นะครับขวดหนึ่งสเปรย์กันน้ำเนี่ย ฉีดได้ประมาณครั้งแรกเลยนะประมาณ8คู่หรือ8ครั้งมันต้องเคลือบ เคลือบเคลือบเคลือบพี่ฉีดนะพี่ผึ่งแล้วพี่ก็มาฉีดใหม่นะครับ8ครั้งขวดหนึ่ง ผมก็คิดอยู่ในใจว่าเอ้ยผมอยากจะซื้อ อย่างนี้น้องบอกผมเคลือบให้พี่เลยครั้งแรกฟรี โอ้โหยังไม่ได้ซื้อเลยกำไรแล้วเว้ย สมมุติว่าขวดหนึ่งจำราคาไม่ได้นะสมมุติว่า400 8ครั้งครั้งหนึ่ง50 บาทที่นั่งเฉยๆได้ขัดรองเท้าฟรีเคลือบฟรีอีกเขาบอกพี่รอได้ไหมอ่ะ ผมมันนานเหรอนานครับ ถ้าพี่รอได้ผมทำให้ รอเลยเขาก็ฉีดรองเท้าผมเคลือบ เคลือบเสร็จจับ ยัง ไม่ต้องทำอะไรระหว่างที่เขาฉีดอยู่นี่ครับผมก็รู้แล้วว่าน้องคนนี้ได้ใจผมไปแล้วนะครับ หนึ่งเขา ในทฤษฎีการตลาดที่ผมสอนทุกครั้งเนี่ยนะครับข้อแรกผมจะบอกว่ามันมี6ชอ นะทฤษฎีการตลาดคือทำให้คนชอบจนเขาเริ่มเชื่อแล้วค่อยชวนเขาช็อป และเมื่อเขาใช้เขาก็จะไปแชร์และเขาก็จะเชียร์ อันนี้อยู่ในหนังสือ ของผมนะเพิ่มยอดขายด้วย Facebook รุกด้วย LINE แล้วก็ขยายด้วย Google ใครสนใจสั่งซื้อหนังสือได้นะครับมีเหลืออยู่ไม่เยอะละ และผมก็บอกหลายครั้งว่าเราซื้อสินค้าเพราะว่าเราชอบพนักงาน ผมไม่ได้รู้จักแบรนด์นี้เลยนะครับบิลกินไม่เคยรู้จักเลยนี่ครั้งแรกในชีวิตจริงๆแบรนด์เขาดัง ไม่รู้จักเลย แต่พนักงานให้บริการดีมากและเขาพูดจนผมเชื่อ และผมก็จะรู้สึกเกรงใจแล้วนั่งนานขนาดนี้มันขัดรองเท้าให้ฟรีมองแววตามันก็รู้สึกผิดถ้าเราไม่ซื้อผมก็เลยรีบซื้อก็ซื้อเสร็จ ด้วยความชาญฉลาดของน้องคนนี้นะครับคือผมเห็นแล้วว่าพนักงานมีอยู่คนเดียวนี่แหละฉีดสเปรย์ให้ผมอยู่พอผมซื้อเสร็จ น้องคนนี้หันไปเรียกน้อง อีกบูธหนึ่งใกล้ๆกัน แล้วก็บอก สุดหล่อหันไปเรียกดูการขอความช่วยเหลือของเขานะสุดหล่อช่วยพี่หน่อยสิ สุดหล่อก็เดินมานะครับเป็นบูธข้างๆหน้าตาแบบเขาขายของไม่ได้เลยไอ้คนนี้ขายได้นะช่วยพี่หน่อยนะแล้วก็เอาเงินจากผมไปนะครับรบกวนนิดนึงนิดนึงเอาวันนี้นะไปจ่ายเงินตรงนู้นเหมือนเมื่อกี้เลยทำเหมือนเดิมนี่2รอบแล้วนะผมนั่งอยู่เนี่ยใช้สุดหล่อไป2รอบแล้ว ออกบิลใบเสร็จให้พี่เขาด้วยนะไปมีบัตรประชาชนขอเสร็จแล้วก็บอกโทษทีนะครับพี่รอนิดนึงนะ ระหว่างนี้ผมก็เหมือนเดิมผมซื้อเพิ่มได้ไหมลดให้ผมหน่อย เขาทำเหมือนเดิมเลยครับลุกขึ้นมายืนก้มกราบงามๆแล้วครับพี่ผมก็เป็นแค่พนักงานคนหนึ่งผมทำหน้าที่ของผมได้อย่างดีที่สุดบริษัทเขานับสต็อกสินค้าพี่เขาลดไม่ได้ เขา ตอบปฏิเสธอย่างนุ่มนวลโดยไม่ได้พูดคำว่าไม่นะครับใช้คำว่ากราบสรุปนะครับคุยเสร็จผมก็โดนไปทั้งน้ำยาเขาขัดรองเท้าให้ผมผมก็ซื้อน้ำยาไอ้ขัดรองเท้าเขาเคลือบรองเท้าให้ผมผมก็ซื้อน้ำยาเคลือบรองเท้าไม่พอ ภรรยามาผมบอกซื้อแจกไหม พนักงานก็งงผมก็โฆษณาสินค้าเขาเสร็จสรรพมันดีจริงๆเนี่ย แฟนผมก็จะถามว่าซื้อไปแจกใครบอกไม่เป็นไรซื้อไปก่อนเดี๋ยวเราไปให้คนอื่นสินค้ามันดีจริงๆนั่งแล้วอิน ระหว่างที่รองเท้ายังไม่เสร็จเนี่ยนะผมก็เดินเท้าเปล่าดูสินค้าตรงนั้นเนี่ย คนก็มองนะครับแฟนก็ถามว่าไม่อายเหรอผมไม่อาย ก็เดินตรงนี้มันก็ไม่ได้สกปรกอะไรยืนแค่ตรงนั้นอ่ะไม่กี่เมตรเนี่ยนะครับ แล้วผมก็กลับมาบอกเขาใหม่ว่าวิว น้องรักษา mindset นี้เอาไว้ ชีวิตนี้วิวจะไม่มีวันตกงาน ถ้าผมเป็น เจ้าของธุรกิจที่ขายสินค้าอุปโภคและบริโภคเนี่ยผมจีบน้องคนนี้ไปเป็นเซลล์ผมนะครับซึ่งถ้า แบรนด์วิลกินนะครับได้ยินคลิปพอดแคสต์เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าเอาน้องคนนี้ไปสอนเซลล์คนอื่นๆ เพราะมีอะไรบ้างที่เราเรียนรู้จากกรณีศึกษาของประโยคสั้นๆที่พูดว่า ขัดรองเท้าไหมครับ ข้อแรกนะครับเขาไม่ได้มองว่าการขัดรองเท้าเป็นงานต่ำต้อยนะครับเขามองว่าการขัดรองเท้าเป็นการให้นะ ก่อนที่เขาจะขอคุณลองคิดกลับกันนะถ้าเดินผ่านแล้วมีคนบอกว่าพี่ครับซื้อครีมไหมครับพี่ครับซื้อครีมขัดรองเท้าไหมครับพี่เอาแปรงขัดรองเท้าไหมครับ แปลว่าเราไปขอให้เขาซื้อแต่น้องคนนี้ไม่ได้พูดเรื่องการขายเลยนะครับพี่ครับขัดรองเท้าไหมครับมองขัดรองเท้าไหมครับขัดรองเท้าฟรีครับพี่เขารู้ว่า ประโยคนี้มันจะมีโอกาส พูด10คนมันต้องมีคนหยุดอย่างน้อยต้องมี3คนน่ะ ต้องมีนั่งกับเขา 1บูธติดกันเขาทำตัวให้ตัวเขาเองนะครับโดดเด่นและแตกต่างข้อที่2ในบูธนี้เนี่ยนะครับ มีวิดีโอเล่นอยู่นะครับซึ่งในวิดีโอเนี่ยมัน demo การกันน้ำได้อย่างดีมากในขณะที่บูธข้างๆไม่มีวิดีโอสินค้าเหมือนกันวางข้างกันอันนึงมีวิดีโอทำวิดีโอได้ดีมากนะครับโชว์การกันน้ำอีกอันนึงไม่มีวิดีโอ และมีพนักงานไปชวนคนลูกค้ามาขัดรองเท้า ซึ่งถ้ามันจะล้ำกว่านั้นจริงๆนะ เขา ผมเสนอแล้วกันนะครับเขาเอารองเท้าเขาที่กันน้ำแล้วเนี่ย ทำให้ผมดูสดๆผมจะไม่ต้องนั่งรอ เคลือบเลยเอารองเท้ามาแล้วแบบเอากาแฟราด แล้วน้ำมันกระเด็นออกหมดเลยอย่างเงี้ยมันจะแบบเฮ้ย เหมือนครั้งหนึ่งที่ผมเคยไปงานแสดงสินค้านะครับพนักงานคนหนึ่ง โชว์น้ำยาทำความสะอาดฉีดงี้แล้วเขาบอกว่าพี่ขาน้ำยานี้เป็นออร์แกนิกใช้ที่บ้านได้เด็กปลอดภัย ไม่อันตรายต่อร่างกายแล้วเขาฉีดอยู่นะถูๆแล้วเขาทำอย่างนี้นะครับเอาน้ำยาฉีดเนี่ยหันมาแล้วฉีดเข้าปาก หนูกินให้ดู ผมแบบช็อกเลย ช็อกแล้วไง ซื้อเลย บ้านมีลูกกลัวขนาดเขายังกล้ากินได้บ้านเราคงไม่เป็นไรมั้ง นี่คือเทคนิคของการให้นะครับให้ก่อนนะขัดรองเท้า 2ทำให้ดูนะครับคือสิ่งที่ไอ้รองเท้าเนี่ยไอ้เคลือบเนี่ยมันใช้เวลาแต่ว่าไอ้การขัดเนี่ยเขาทำแป๊บเดียวทำข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่ได้ทำเหมือนพวกสบู่ทาแล้วขาวอะพอมันทำเทียบปุ๊บเฮ้ย เชื่อเลย3นะครับเขาทำให้ผมชอบ ด้วยบุคลิก วิธีการคุยวิธีการคิดนะครับเมื่อผมชอบผมก็เชื่อเขาให้ก่อนเขาทำให้ดูเขาทำให้ผมชอบและข้อที่4ครับเขาทำให้ผมนะครับหรือว่าผู้บริโภครู้สึกว่าได้กำไรขัดรองเท้าฟรี เคลือบรองเท้าฟรีโอ้โหนั่งเฉยๆเคลือบฟรีก็1ก็ประมาณหลายสิบบาทแล้วนะแล้ว2อยู่บ้านก็เขีย คนซื้อน้ำยาขัดรองเท้าไปบางทีเราก็ไม่ได้ขัดรองเท้าทุกวันบ้านเราก็ไม่ได้ขยันขนาดนั้นแต่เพราะฉะนั้นเฮ้ย ชีวิตดีขึ้นเมื่อรู้จักเขาชีวิตดีขึ้นเมื่อใช้สินค้าเขานี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ใน ทุกๆยุค ที่คุณทำธุรกิจจะโควิดไม่โควิดถ้าคุณมีวิธีคิดแบบนี้ คุณขายอะไรก็ขายดีอย่างแน่นอนครับแล้วคุณล่ะครับ มีตัวอย่างอะไรไหมที่คุณเจอจริงๆที่เขาขายโดยไม่ต้องขายมาเล่าแบ่งปันในคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับผมไม่ได้อยากฟังเฉยๆนะครับวันนี้มีของมาแจกนี่ ช่วงโควิดนะครับเรารู้เลยว่าเฮ้ย เราจำเป็นต้องเอาความรู้กระจายสู่ผู้คนนะครับเป็น DVD นะครับเป็น Audio Book เว็บไซต์หัวใจของการตลาดออนไลน์ขายอยู่ในเว็บไซต์ราคาเต็มเนี่ย900 กว่าบาทนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นส่วนลดบ้างครั้งคราวแต่ผมเอามาแจกทั้งหมด3ชุดนี่3ชุด สำหรับคนที่คอมเมนต์เล่าเรื่องของคุณจะยาวจะสั้นไม่ว่ากันนะครับว่าคุณเจอใคร ที่ขายของแบบไม่ต้องขายคือไม่ได้มาขอให้คุณซื้อแล้วคุณรู้สึกแบบเฮ้ย ทำแบบนี้ก็ได้เหรอแล้วคุณชอบมาเล่ามาคอมเมนต์แบ่งปันให้ผมฟังหน่อยผมอยากได้ feedback นะครับว่าเอ้ยเรื่องแบบนี้ผมไม่ได้เจอคนเดียวเมื่อคุณเริ่มสังเกต คุณอาจจะเห็นคุณป้าข้างบ้านพนักงานร้านกาแฟหรือพี่คนขับรถใครสักคนหนึ่งที่เขาให้บริการแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากเอาเรื่องเขา มาเล่าต่อ คุณซื้อของเขาโดยที่คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณถูกขอให้ซื้อ3รางวัลนะครับที่เราจะเอามาแจกโดยที่ เราจะเลือกง่ายๆนะครับโดยที่ผมและก็ทีมงานเป็นคนเลือกเอง คำตัดสินของผมและทีมงานขอให้ถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเพื่อจะให้กำลังใจกันและกันในวันที่ทุกคนจะต้องกลับมาสู้วิกฤตโควิดวิกฤตเศรษฐกิจ กันอีกครั้งขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันในปีนี้วันนี้สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ